สวัสดีทุกท่านครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ ขาย Robin สี่หนึ่งหนึ่ง มือสองญี่ปุ่นแท้หนึ่งตัว ตัวนี้เป็นท่อลอดนะครับ เราปรับปรุงฟื้นฟูคุณภาพจุดไหนไม่ดี จุดไหนดูแล้วสกปรกไม่สะอาดเราจับเปลี่ยนใหม่หมดครับ อุปกรณ์ที่ติดเครื่องไปด้วยก็คือสายสะพายแท้ญี่ปุ่นปลดเร็ว มีนวมกันร้อนด้านข้างนะครับ มีใบตัดหนึ่งใบเป็น สิบสอง นิ้วเกรดบ้านเราแต่คุณภาพดีมาก ที่อยู่ทางขวามือสุดก็คือหูเกี่ยวสายสะพายของแท้ของตัวนี้ครับ เพียงแต่ว่าเป็นหูเกี่ยวสายสะพายที่มีจุดรับน้ำหนักจุดเดียว เราจึงเปลี่ยนให้เป็นจุดรับน้ำหนักสองจุดเพื่อการใช้งานที่ทนทานขึ้น แต่หูเกี่ยวสายสะพายตัวนั้นเราก็จะให้ไปด้วยนะครับ หูเกี่ยวสายสะพายแบบรับน้ำหนักสองจุดหลังสะพานครับที่เราเปลี่ยนให้ครับ ตัวยึดกระบอกกันหมุนยังอยู่ที่เดิมของเดิม ใช้งานง่ายเนื่องจากหางปลามันโผล่ออกมาด้านนอกครับและตรงนี้ก็คือจุดจับยึดรับน้ำหนักจุดที่สองที่เราเพิ่มเติมเข้าไป จุดนี้เพื่อความทนทานของกระบอกและชุดหางครับ ชุดแฮนด์มือเร่งพร้อมประกับยังเป็นของเดิมครับ มือเร่งจะเป็นมือเร่งแบบกำแว้นแว้นสไตล์ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ครับ ประกับแฮนด์สวยมากแข็งแรงมากนะครับ กระบอกสติกเกอร์ยังคมชัดเจนอยู่เลย คาร์บูเรเตอร์ครับ มิคูนิ มาส่องที่นวมกันร้อนกันดีกว่าแอบให้ดูน็อตครับ น็อตยังเป็นซิงค์ทองใหม่ๆ สวยๆ อยู่เลยสภาพดีมาก และเกลียวสายสะพายตัวนี้เป็นของใหม่ครับ เนื่องจากของเดิมที่สายสะพายมันหายไปไหนเราก็ไม่รู้เช่นกัน เราจึงเอาตัวใหม่ใส่เข้าให้ จับพลิกชุดหางขึ้นมาดูครับ ใบตัดตัวนี้ไม่ใช่ใบตัดที่จะให้ไปนะครับ เราใส่เพื่อทดสอบเฉยๆ สังเกตว่าเราจะใส่ถ้วยรองประกับถ้วยรองใบมีดใหม่ให้ด้วยเป็นถ้วยทรงลึกครับ น็อตยังเป็นน็อตเดิมครับ น็อตจะถูกซ่อนอยู่ในถ้วยนะครับ ถ้วยจะเป็นตัวป้องกันไม่ให้น็อตสึก หัวเกียร์ครับเป็นหัวเกียร์เดิมเดิมเดิมเลยครับ เราทำความสะอาดและอัดจาระบีให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้หัวเกียร์แค่สีลอกเฉยๆ สังเกตจะเห็นสีแดงอยู่หน่อยๆตรงนั้นนะครับ เนื่องจากว่าสีแดงของเดิมเนี่ยกระเทาะไป บังหญ้าจะเป็นบังหญ้าเดิมคู่ตัวของ สี่หนึ่งหนึ่ง ท่อลอดตัวนี้นะครับ วัสดุจะเป็น พี อี ที แข็งแรงมาก และประการสุดท้ายสำหรับการบรรยายก็คือที่เห็นสีแดงๆนี่คือสีธรรมชาติของเนื้อพลาสติกของ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้นะครับ เราไม่ได้เคลือบแลกเกอร์ไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่ล้าง แล้วก็เช็ดทำความสะอาด นี่คือสีธรรมชาติของ สี่หนึ่งหนึ่ง ตัวนี้ครับ ไปชมคลิปทดสอบกันครับ นี่คือการทดสอบสมรรถนะของ เอ็น บี สี่หนึ่งหนึ่ง Robin ญี่ปุ่นแท้ท่านใดสนใจ สั่งซื้อกับเราได้เลยครับ ขอบคุณมากครับ เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจครับ